นอนนี่เลยนอนนี่เลยตามสบายเลยคิดว่าเป็นบ้านเรา
ชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง
แต่โอ้ยไอ้เหี้ยมันทางไหนวะ
อยู่วัดก็นอนเร็ว
อ๋อ นอนเลยเพื่อน
ไม่นอนเตียงเลยเหรอ
เดี๋ยวนอนเฝ้า
ยามค่ำคืนครับทั้งสามคน ก็พักผ่อนครับเช้าต้องเข้าเมืองหลวงแต่เช้า มาแล้วครับจันแรม เขาจะมาทำอะไรครับท่านผู้ชม ติดตามชมต่อไป
พี่สักกลินน่ะหลับแล้วไปแอบดูมา นี่มันก็ตี 2แล้วเนาะนี่มันก็ดึกพอดีด้วย โอ้สงสัยจะใช่ห้องนี้แหละฉันจำได้เขาเดินมาทางนี้ เปิดประตูก่อน โอ๊ยไม่ได้หลับด้วยอ่ะ แอะ โอ๊ยมืดเหลือเกินว่ะ โอ้ แล้วจะรู้ไหมเนี่ยจะขึ้นหาพี่ทาราแล้วจะรู้ไหมเนี่ย
ไม่มีอะไรทำไงมึงอะ
แล้วมากัน3 คนด้วยอ่ะ
หาครับว่า ทาราอยู่ไหนครับโอ้โห ว้าว
เฮ้ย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 
เห็นลูกสวยอย่างนี้รู้ทุก
ทำไมไม่ขอก็ดีๆอะ <laughs> มาไงแกอะ
มองไม่เห็น
เออไม่เห็นนะรู้เรื่อง
แอบดู
แอบจ้องมานานที่ท่าวะ
ละเมอครับ
เสียใจ จ้องพระเอก โอ๊ย นี่ คนนะไม่ใช่ยุงไล่อยู่ได้
คำตอบเขาหาไม่เจอครับไม่ใช่ทาราแน่ ทำไปเรื่อยๆคำไปเรื่อยๆจะเจอไหมครับวันนี้ ว้าว
พุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานัง
โอ้โห
อาจจะมีวิญญาณอยู่ตรงนี้ก็เป็นได้
โอ้โหเร็วจิตสัมผัสครับท่านผู้ชม
สัมผัสได้
ไอ้นี่ไอ้ทิศแน่ๆเลยที่สิงมาเนี่ย
ย้ายที่เว้ย
สงสัยจะไม่ใช่
สองคนก็ไม่ใช่ครับจะเจอหรือเปล่า
โอ้ยมองไม่เห็นเลยว่ะ เออนี่พี่โดนแล้ว
เฮ้ยมับ
สงสัยจะใช่แน่เลยเอาวะเป็นไงเป็นไง
และแล้วเขาก็เข้าทำการปลุกปล้ำทาราครับ
จันแรม
เฮ้ย อ้าวเฮ้
จันแรมทำอะไรเนี่ย
เอาแล้วครับชุลมุนแล้วครับทีนี้ เฮ้ยเยอะ ว้าว เยอะโอ้โห ด้วยความมืดครับชุลมุนวุ่นวายครับไม่รู้ใครเป็นใครครับเรียบร้อยครับไปแล้ว โอ้โห6 9เฮ้ย โอ้โหยกล้อ เอา เย้ ว้าวโอ้โห แวบ หน้ามืดตามัวครับมองไม่เห็นก็ไม่รู้ใครเป็นใครครับ ไปแล้วเนี่ย